ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่ง ตุลาห้าสามนะครับ เอ่อ โจทย์กำหนดให้เซตของ เอ เอ็น เป็นลำดับของจำนวนจริง โดยที่ เอ เอ็น เท่ากับซิกมา k เท่ากับหนึ่งถึง n k กำลังสอง ส่วนด้วย สอง เค ลบหนึ่ง คูณอยู่กับ สอง เค บวกหนึ่ง สำหรับ n เท่ากับหนึ่ง สอง สาม โจทย์ถามหาว่าลิมิต สิบหก ส่วน n เอ เอ็น n เข้าใกล้ infinity เท่ากับข้อใด ข้อนี้นะครับ สิ่งที่ต้องระวังก็คือโจทย์ไม่ได้กำหนดมาว่า เอ เอ็น เป็นลำดับเลขคณิต หรือลำดับเลขาคณิต หรือเป็นลำดับใดๆที่เรารู้จัก นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราจะต้องทำ เราจะต้องหาความสัมพันธ์ของ เอ เอ็น เข้ามาเอง โดยถ้าให้ n เท่ากับหนึ่ง นะครับ เพื่อที่จะหา เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง จะมีค่าเท่ากับซิกมา k เท่ากับหนึ่งถึงหนึ่ง ของ k กำลังสองส่วนด้วย สอง เค ลบหนึ่ง คูณกับ สอง เค บวกหนึ่ง ดูนะครับ ในที่นี้ถ้าเป็นซิกมา k เท่ากับหนึ่งถึงหนึ่ง เราก็เอาหนึ่งเข้าไปแทนค่า k ก็กลายเป็นหนึ่งกำลังสอง ส่วนด้วย สองคูณหนึ่งลบหนึ่ง คูณกับสองคูณหนึ่งบวกหนึ่ง ซึ่งก็มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนหนึ่งคูณสาม ถูกไหมครับ สองคูณหนึ่งได้สอง ลบหนึ่ง ก็เลยได้หนึ่งตัวนี้ สองคูณหนึ่งได้สอง บวกหนึ่ง ก็เลยได้สามตัวนี้ ผลลัพธ์ออกมาก็เลยกลายเป็นหนึ่งส่วนสาม สรุป เอ หนึ่ง ก็เลยกลายเป็นหนึ่งส่วนสาม พี่แบงค์ทำต่อไปคือถ้าหา เอ สอง ล่ะ เอ สอง ก็คือแทน n เท่ากับสอง ถูกไหมครับ ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นซิกมา k เท่ากับหนึ่งถึงสอง k กำลังสองส่วนด้วย สอง เค ลบหนึ่ง คูณอยู่กับ สอง เค บวกหนึ่ง คราวนี้เป็น k เท่ากับหนึ่งถึงสอง แปลว่าพี่แบงค์จะต้องแทน k เป็นหนึ่งครั้งหนึ่ง แล้วก็แทน k เป็นสองครั้งหนึ่ง ตัวนี้ก็คือสองคูณหนึ่งลบหนึ่ง อันนี้ตอนนี้กำลังแทนด้วย k เป็นหนึ่งนะครับ โอเค ถัดมาคือถ้าแทนด้วย k เป็นสอง ตัวนี้ก็ได้สองกำลังสองส่วนด้วยสองคูณสองลบหนึ่ง คูณอยู่กับสองคูณสองบวกหนึ่ง ซึ่งมันก็มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนด้วย ตัวแรกเนี้ยมันจะเหมือนกับข้างบนเลยก็คือหนึ่งส่วนหนึ่งคูณสาม ตัวที่ตัวข้างหลังก็คือสี่ส่วนด้วยสี่ลบหนึ่งนะครับ สองคูณสองได้สี่ สี่ลบหนึ่งได้สาม คูณอยู่กับสองคูณสองได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า คราวนี้พี่แบงค์ทำคอรนอขึ้นมา มันก็เลยกลายเป็นห้าบวกสี่ส่วนด้วย สิบห้า ซึ่งมันก็เลยกลายเป็น เก้า ส่วน สิบห้า ก็เลยกลายเป็น สาม ส่วน ห้า เอ สอง ก็เลยคือเท่านี้ เอ สอง คือ สาม ส่วน ห้า นะครับ ถัดมาถ้าพี่แบงค์หา เอ สาม ก็ต้องแทน n เป็น สาม ถูกไหม ถ้า n เท่ากับ สาม เอ สาม ก็มีค่าเท่ากับซิกมา k เท่ากับ หนึ่ง ถึง สาม ของ k กำลังสอง ส่วนด้วย สอง เค ลบ หนึ่ง คูณกับ สอง เค บวก หนึ่ง โอเค ทุกคนพอจะเข้าใจในการแทนค่านะ พี่แบงค์ขอแทนค่าเร็วนิดนึง ตัวแรกเมื่อแทน หนึ่ง ลงไปก็จะกลายเป็น หนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่ง คูณ สาม ถ้าแทน สอง ลงไปก็กลายเป็น สอง กำลังสอง ส่วนด้วย สาม คูณ ห้า ถ้าแทน สาม ลงไปก็กลายเป็น สาม กำลังสอง ส่วนด้วย สอง คูณ สาม ได้ หก หก ลบ หนึ่ง ได้ ห้า สอง คูณ สาม ได้ หก หก บวก หนึ่ง ได้ เจ็ด ตัวเนี้ยเราบอกว่าไอ้สองตัวเนี้ยครับ มันก็เหมือนกับเป็นเอา k เป็น หนึ่ง กับ k เป็น สอง ถ้าเราเอามาบวกกันก่อนมันก็ต้องได้ สาม ส่วน ห้า ตัวนี้ไหม เพราะฉะนั้นตัวนี้พี่แบงก์ก็บอกว่ามันคือ สาม ส่วน ห้า บวกกับ เก้า ส่วนด้วย ห้า คูณ เจ็ด เข้าใจนะครับ ถัดมาพี่แบงก์ก็เลยทำคอรนอต่อ ก็เลยกลายเป็นคอรนอก็คือคูณด้วย เจ็ด ส่วน เจ็ด ถูกปะ ตัวนี้ก็คือ ยี่สิบเอ็ด บวก เก้า ส่วน สามสิบห้า ก็เลยกลายเป็น สามสิบ ส่วน สามสิบห้า ซึ่งถ้าเราตัดเลข มันก็เลยกลายเป็น หก ตัดด้วยแม่ห้านะครับ กลายเป็น หก ส่วน เจ็ด ถูกไหมครับ โอเค เพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ย ถ้าพี่แบงค์ลองมาเขียนลำดับดู พี่แบงค์จะได้ว่า เอ หนึ่ง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เอ หนึ่ง คือ สาม ส่วน ห้า เอ่อ หนึ่ง ส่วน สาม นะครับ เอ สอง คือ สาม ส่วน ห้า เอ สาม คือ หก ส่วน เจ็ด เห็นความสัมพันธ์บางอย่างไหม ข้างล่างมันเหมือนกับเป็นเลขคี่ สาม ห้า เจ็ด ไปเรื่อยๆ แต่ข้างบน ข้างบน ข้างบนมันคือเลขหนึ่ง เลขสาม เลขหก พี่แบงค์เคยบอกว่าให้จำเลขชุดบางชุดอยู่ก็คือเลขชุด หนึ่ง สาม หก สิบ เลขชุดนี้มันเกิดจากเลขหนึ่งก็คือหนึ่งเฉยๆ เลขหนึ่งคือเลขหนึ่งเฉยๆนะครับ และเลขสามล่ะ เลขสามเกิดจากหนึ่งบวกสอง เลขหกล่ะ เกิดจากหนึ่งบวกสองบวกสาม พี่แบงค์เดาว่าตัวถัดไปมันน่าจะเป็นเลขสิบ ลองมาเช็คกันดูว่าจริงหรือเปล่าในความคิดของเรา นะครับ โอเค ถ้าเราให้ n เป็นสี่ มันคือ a สี่ มีค่าเท่ากับซิกมา k เท่ากับหนึ่งถึง สี่ ของ k กำลังสองส่วนด้วย สอง เค ลบหนึ่ง คูณกับ สอง เค บวกหนึ่ง โอเค แทนค่าเร็วนิดนึงนะครับ กลายเป็น หนึ่ง ส่วนหนึ่งคูณสาม บวกกับ สี่ ส่วนด้วยสามคูณห้า บวกกับ เก้า ส่วนด้วยห้าคูณเจ็ด โอเค ตัวตัวที่สี่ เกิดจาก สี่ กำลังสองคือ สิบหก ตัวถัดมา สี่ คูณสอง กลายเป็น แปด ลบหนึ่ง ก็กลายเป็น เจ็ด คูณ สี่ คูณสอง กลายเป็น แปด บวกหนึ่ง ก็เลยกลายเป็น เก้า เฉพาะ สาม ตัวแรกนี้จะมีค่าตรงกับ หก ส่วนเจ็ด ตัวนี้ เพราะว่ามันคือ k เท่ากับหนึ่ง k เท่ากับสอง k เท่ากับสาม เอามาบวกกัน ดังนั้นเฉพาะ สาม ตัวแรกออกมาก็คือ หก ส่วนเจ็ด เอามาบวกกับ สิบหก ส่วนด้วย เจ็ด คูณเก้า ถ้าพี่แบงค์เอามันมาทำคอรนอด้วย เก้า ส่วนเก้า เข้าไป ตัวแรกมันจะกลายเป็น หก เก้า ห้าสิบหก เอ่อ หก เก้า ห้าสิบสี่ ครับ ขอโทษที ห้าสิบสี่ บวก สิบหก ส่วนด้วย เจ็ด เก้า หกสิบสาม ก็เลยกลายเป็น เจ็ดสิบ ส่วน หกสิบสาม ถ้าเราตัดมันด้วยแม่ เจ็ด ตัวนี้ก็กลายเป็น สิบ ตัวนี้ก็กลายเป็น เก้า เพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวสุดท้ายของเราก็คือกลายเป็น สิบ ส่วนเก้า ตรงกับตัวที่เราคาดเดาไหม เราบอกว่าเมื่อกี้ เอ สี่ ตัวถัดไป มันน่าจะเกิดจาก หนึ่ง บวก สอง บวก สาม บวก สี่ แล้วตัวข้างล่างน่าจะเป็นเลขคี่ตัวถัดไป ก็คือเลข เก้า จริงไหมครับว่าคือ สิบ ส่วนเก้า ตรงกัน เห็นไหม ดังนั้นพี่แบงค์เลยบอกได้ว่า พี่แบงค์ได้ข้อสรุปมาแล้วว่า เอ หนึ่ง บวก เอ่อ เอ เอ็น นะครับ ขอโทษที เอ เอ็น มีค่าเท่ากับ ตัวข้างบนคือ หนึ่ง บวก สอง บวก สาม บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก n แล้วตัวข้างล่างล่ะ ตัวข้างล่างมันเป็น สาม ห้า เจ็ด เก้า มันคือ สาม ห้า เจ็ด เก้า ไปเรื่อยๆ พจน์ที่ n ของมันมันควรจะเป็นอะไร ตัวนี้มันเหมือนเป็นลำดับเลขคณิตใช่ไหมครับ เหตุผลเพราะมันห่างกัน d dog คือ สอง ยังจำสูตรหา เอ เอ็น ของเลขคณิตได้ไหมเอ่ย เอ เอ็น ของเลขคณิตมีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d ถ้าพี่แบงค์แทนค่าลงมา เอ หนึ่ง คือเลข สาม บวก n ลบหนึ่งคูณ d d dog คือเลขสอง ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นสามบวก สอง n ลบสอง หรือก็คือหนึ่งบวก สอง n ถูกไหมครับ ดังนั้นพี่แบงค์ก็เลยรู้ว่าข้างล่างก็คือหนึ่งบวก สอง n นั่นเอง โอเค พี่แบงค์ย้อนกลับไปที่ข้างบนนะครับ จากตัวนี้โจทย์ถามหา โจทย์ถามหา สิบหก n ส่วนด้วย a เอ่อ สิบหก ส่วน n คูณกับ an ถ้าพี่แบงค์เอามาทำต่อให้จบ มันกลายเป็นลิมิตของ สิบหก ส่วน n n เข้าใกล้ infinity ของ an ก็คือหนึ่งบวกสองบวกสามบวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก n หารด้วยหนึ่งบวก สอง n เมื่อกี้ที่เราหากันมา แต่ประเด็นของพี่แบงค์ก็คือไอ้หนึ่งบวกสองบวกสามเมื่อกี้เนี่ย เอ่อ ขอลบตรงนี้ก่อนละกันหนึ่งบวกสองบวกสามเมื่อกี้ที่เราหากันมาเนี่ย มันตรงกับสูตรอะไรพอดีอะครับ มันตรงกับสูตรซิกมา i ป่ะ i เท่ากับหนึ่งถึง n ซึ่งสูตรของมันก็คือ n คูณ n บวกหนึ่งส่วนสองพอดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้ถ้าพี่แบงค์ทำต่อมา มันก็กลายเป็น สิบหก ส่วน n คูณอยู่กับ n คูณ n บวกหนึ่งส่วนสองหารด้วยหนึ่งบวก สอง n n ตัวแรกตัด n ตัวนี้ทิ้งนะครับ โอเค ใช้คนละสีให้ดู n ตัวนี้ตัด n ตัวนี้ทิ้ง สอง ตัด สิบหก เหลือ แปด ดังนั้นตัวข้างบนที่พี่แบงค์เหลืออยู่ มันก็กลายเป็น แปด คูณ n บวกหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งบวก สอง n ถูกไหมครับ ถ้ากระจาย แปด เข้าไป มันก็เลยกลายเป็น แปด n บวกแปด หารด้วยสลับที่ขึ้นมากลายเป็น สอง n บวกหนึ่ง กำลังหาลิมิตของก้อนก้อนนี้อยู่ ยังจำการหาลิมิตได้ไหม ถ้าเราหาลิมิตของ a โดยที่ n ยกกำลัง a บวก dot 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 หารด้วย b ของ n ยกกำลัง b n เข้าใกล้ตี้ จะแบ่งออกมาเป็น สาม กรณี คือถ้า a น้อยกว่า b แล้วลิมิตได้ ศูนย์ ถ้า a เท่ากับ b ตอบสัมประสิทธิ์หารกัน ถ้า a มากกว่า b ตอบหาค่าไม่ได้ ใช่ไหมครับ ข้อนี้ข้างบนกับข้างล่างเป็นไง ดีกรีมันเท่ากันอยู่ มันต้องเข้ากรณีตรงกลาง ดังนั้นมันเลยตอบสัมประสิทธิ์หารกันปะครับ ก็คือกลายเป็น แปด ส่วน สอง ซึ่งก็คือ สี่ นั่นเอง ดังนั้นข้อนี้เลยตอบช้อยหนึ่งครับ